สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เราจะมาเสริม ก้นตะกร้านะคะ ใบนี้ใบกลางจ้า ใบรีใบกลางนะคะ ต้องเสริม ใส่เชือกเสริมค่ะเพื่อน แต่ตรงนี้ เอาตัวของมันก่อนนะคะ แทงเข้าไปเลยจ้า สองเส้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาสีมังคุดถัก นี่ค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะมัดปูนะคะ เราจะทยอยเสริมทีละเส้นนะคะ เพราะว่าใบนี้เป็นทรงรีค่ะ รีใบกลาง มัดปูเลยจ้าเพื่อนๆ วันนี้ครึ้มๆค่ะเพื่อนๆ ข้างล่างก็จะมันไม่ค่อยแจ้งเนาะ มันจะหมอกมืดๆหน่อย จะตกก็ไม่ตกฝน มัดปูก่อนเลยจ้า นี่ค่ะประมาณนี้ที่เราจะถักอันนี้ขึ้นนะคะ ประมาณนี้จ้าเพื่อนๆ